สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นแอป Lemon 8 นะครับ แล้วก็ทำ AI Yearbook นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ศัพท์จริงๆคืออะไรนะครับ แต่ว่าใน community ของ Lemon 8 นะครับ ก็คือแอปนี้เขาใช้คำว่า ผมพูดอะไรไปนะ เดี๋ยวนะขออนุญาต AI Yearbook นะครับ ผมเปิดมาแล้ว Lemon 8 นะครับ เพื่อนๆสามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาโหลดมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเอาล็อกอินแล้วก็ใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ของผม JS14 Artworks นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดติดตามก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ขยันลงคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ Lemon 8 เขาไม่สามารถจะแปะลิงก์ส่งออกข้างนอกได้แล้วนะครับ แต่ว่า เขาก็มีกิจกรรมข้างในนะครับ เขาก็มีกิจกรรมข้างในให้แบบ เป็นครีเอเตอร์นะครับก็มีการมีรายได้อยู่นะครับ มีรายได้อยู่นะครับ ก็จะมีอีเวนต์นะครับ มีรายได้มีอะไรอยู่พอสมควรนะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาติดตามเข้ามาลองเล่นดูนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะครับ ผมเห็นบางคนเขาทำแบบ เนี่ยได้เงินอะไรช่วงครีเอเตอร์นะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะบอกนะครับ เนี่ยมีคนติดตามเยอะนะครับ อะไรประมาณนี้เพื่อนๆลองมาเล่นดูนะครับ ส่วนผมก็ เอาไว้มากระจายคอนเทนต์นะครับ เนี่ยกระจายคอนเทนต์นิดๆหน่อยๆให้แบบ เพื่อนๆเห็นว่าเราก็เล่นนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มมันไม่ควรจะแพลตฟอร์มเดียวนะ เพื่อนๆต้องขยายขยายขยายครับโอเค เรามา Yearbook นะครับYearbook AI Yearbook นะครับ เขาใช้คำว่า AI Yearbook อ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าบางคนก็ใช้คำว่า เนี่ย Photo อันนี้คนนี้ใช้คำว่าอะไรเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ใช้คำเว้ย มันจะมีก่อนหน้านี้มันจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นแอปเสียตังค์นะครับ เป็นแอปเสียตังค์ แต่ผมจำไม่ได้แอปอะไร อ๋อ แอป Snow AI เมื่อก่อนเนี่ยเสียตังค์นะครับ แล้วก็จะได้รูปประมาณนี้มานะครับเนี่ย เอาหน้ามาใส่ปุ๊บ แล้วก็ถ่ายออกมามันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เลยนะครับ เสียตังค์นะครับ แล้วก็จะมีแอปอื่นๆก็เสียตังค์ตามกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัว Lemon 8 นะครับ เขาจะเป็นตัวฟรีอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดของที่เพื่อนๆเล่นให้ดูนะครับ เพื่อนๆเล่นให้ดูมีไหมนะ นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นปะ ก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ พวกเนี้ยฟรีหมดเลยนะครับ เอาหน้าใส่เข้าไปได้นะครับ คนนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมก็ลองเล่นแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกิน ไปที่ ตรงนี้ครับ โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ ต้องขออธิบายหน่อยนะ เดี๋ยวบางคนไม่รู้นะครับ เพื่อนๆที่เข้าใจแล้วก็ อย่ามาดราม่าผมนะครับ บางคนถามว่าผมอธิบายยาวจัง ก็คือบางคนเขาไม่รู้เราก็ต้องอธิบายเนาะ ผมชอบอธิบายอ่ะ มาตรงนี้ครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับที่มันเป็น ตรงเนี้ย <laughs> ผมเรียกไม่ถูกอ่ะเป็นไอคอนนะครับ กดเข้าไป นี่ก็จะเป็นโหมดต่างๆให้เล่นนะครับ เราไปที่ตรงนี้เลยครับ Photo Studio นะครับ วันก่อนพี่ป้องก็เล่นนะครับ พี่ป้องณวัฒน์แล้วก็ดาราผู้ชายเขาก็เล่นนะครับ กดเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดรูปที่สร้างได้เลยนะครับ กดสร้างรูปแล้วก็เราดูรูปที่ผมสร้างได้เลย อันนี้ผมสร้างไว้ไหมครับ อันนี้แฟนผมเล่นนะครับ เห็นไหม หน้าตาผมแม่งเหมือนยุนอาเลยอะ น่ารักจัดนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดู ก็กดสร้างภาพได้เลยครับ ทีนี้เขาก็นี่ อันนี้มาใหม่นะครับ อันนี้มาใหม่นะครับ เขาก็จะมีปลดล็อกเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ย อีก 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง อีก 2 วันก็จะมีปลดล็อก แล้วก็จะเพิ่มภาพใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็แสดงว่า Lemon 8 เนี่ยเขาใส่ใจมากๆนะครับ ทำฟรีมาให้แล้วก็ไปหาแบบตัวแบบต้นแบบเนี่ย เป็นคนที่แบบเกาหลีน่ารักน่ารักด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเซตนักเรียนกดทดลองเลยนะครับ กดทดลองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกรูปมานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายใหม่เลยแล้วกันนะครับ ผมถ่ายใหม่เลย ยิ้มแบบนิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็กดเลย กดถ่ายนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดก็ไม่นานนะครับ <laughs> เห็นไหม หน้าแมวมากเลยอะผมอะ ไอ้ว่าหน้าแมวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ปุ๊บ กดดาวน์โหลดได้นะครับ ภาพที่ชอบนะครับ เห็นไหม <laughs> หน้าโคตรหน้าแมวเลยนะครับ <laughs> เป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนแก่นิดนึงนะครับ ถ้าลูกเป็นผู้หญิงก็หน้าอย่างนี้ใช่ไหมวะ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูสไตล์เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะต้องปลดล็อกนะครับ โดยการกดเชิญเพื่อนนะครับ เข้ามากดติดตามก็จะได้การปลดล็อกนะครับ หรือนะครับ ถ้าไม่ปลดล็อกก็รอตามเวลานะครับ อย่างอันเนี้ย ผมก็รอตามเวลานะครับ 24 ชั่วโมงมันก็ปลดล็อกให้เราเล่นนะครับ ทีนี้เซฟกันนะครับ เซฟ ดาวน์โหลด ก็กดเลือกภาพที่จะเอานะครับ เอาทั้งหมดก็กดเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วไปดูในโปรไฟล์กันนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวมาทำปกนะครับ ประมาณนี้เล่นง่ายๆ แล้วประเด็นคือมันฟรีด้วยนะครับ มันฟรีด้วยเพื่อนๆก็มาเล่นนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube ผมด้วยนะ ใกล้จะแสนและอยากได้โล่เงินมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆฝากกดติดตามกันหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นโฆษณาก็จะอยู่ตามในวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ผมก็มีการสอนนะครับ มีการชวนพูดคุยเรื่องต่างๆนะครับ เพราะว่าแต่งรูปอย่างเดียวเนี่ย คนไม่ดูแล้วนะครับ อาจจะมีแต่งรูปบ้างนะครับ พูดคุยเรื่องรถ เป็นไลฟ์สไตล์ของผมนั่นแหละครับ ที่ผมชอบ ผมก็จะชวนคุยกันอย่างอันเนี้ย สมมติรถ BYD เนี่ย กดเข้า มาใช่ไหม
Travel to Bangkok.
ไล่ลงมาด้านล่างเพื่อนๆ มันก็จะมี นี่ ad โฆษณาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาแล้วก็ กดอ่านได้เลยครับ นี่มีสมัครบัตรเครดิตนะครับ First Choice นะฮะหรือว่าซื้อประกันรถยนต์นะครับ รถธรรมดาหรือว่ารถไฟฟ้าก็มีนะครับ นี่บัตรพวก TTB UOB เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการสมัครบัตรเครดิต แล้วก็การใช้บัตรเครดิตให้มันคุ้มค่านะครับ มีสินเชื่ออสังหา มีของเกียรตินาคินนะครับTTB ใบอื่นๆนะครับ แล้วก็มีพวกประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ ใครหาอยู่ก็จัดไปนะครับ ซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์โดยการ ซื้อหนังสือออนไลน์ก็มีนะครับ C1 นะครับ B2S อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ มีไหม B2S เนี่ยมีครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ เข้ามากดได้เลยนะจ๊ะ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ อย่าลืมเล่นกันนะตัวฟรีครับผม